สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นเอเฟซัสบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบ
ท่านทั้งหลายตายโดยการละเมิดและการบาปของท่าน เมื่อก่อนพวกท่านเคยดำเนินชีวิตในการบาปนั้น ตามวิถีของโลกนี้ ตามผู้ครอบครองที่มีอำนาจในฟ้าอากาศ คือวิญญาณที่ทำกิจอยู่ในพวกคนที่ไม่เชื่อฟังในเวลานี้ เมื่อก่อนเราทุกคนเคยประพฤติเหมือนพวกเขาตามตัณหาของเนื้อหนัง คือทำตามความต้องการของเนื้อหนังและของความคิด โดยวิสัยแล้วเราจึงเป็นคนที่สมควรได้รับการลงโทษเหมือนอย่างคนอื่นๆ แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ และพระองค์ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ ในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ เพื่อว่าในยุคต่อๆไป พระองค์จะทรงสำแดงพระคุณอันอุดมเหลือล้นของพระองค์ ด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม
ข้อที่หนึ่งถึงสิบพูดถึงจากความตายสู่ชีวิต เปาโลได้บอกสำหรับสภาพของความตาย ซึ่งเป็นคนบาป มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป ก็เลยตายฝ่ายวิญญาณโดยการละเมิดและการบาปของตนเอง คนที่ตายฝ่ายวิญญาณแล้วนั้น ซึ่งเป็นคนบาปเป็นอย่างไรดำเนินชีวิตในการบาปนั้นตามวิถีของโลกนี้ ตามผู้ครอบครองที่มีอำนาจในฟ้าอากาศ คือวิญญาณที่ทำกิจอยู่ในพวกคนที่ไม่เชื่อฟังในเวลานี้ เมื่อก่อนเราทุกคนเคยประพฤติเหมือนพวกเขาตามตัณหาของเนื้อหนัง คือตามทำตามความต้องการของเนื้อหนังและของความคิดโดยวิสัยแล้ว เราจึงเป็นคนที่สมควรได้รับการลงโทษเหมือนอย่างคนอื่นๆ สภาพเหล่านี้ของคนบาปไม่มีความหวังอะไรเลย เพราะค่าจ้างของความบาปคือความตาย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีพระองค์จึงจะได้รับการพิพากษาจากพระเจ้าในวันสุดท้าย เปาโลก็ได้บอกอีกต่อไปสำหรับเรื่องพระคุณของพระเจ้าที่ทรงช่วยเราให้รอด พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ พระเจ้าจึงทรงทำต่อเราอย่างนี้ หนึ่ง พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ เราสมควรจะตายแน่ เพราะเราเป็นคนบาป เนื่องจากการละเมิด การละเมิดและความบาปนั้นทำให้เราอยู่ไกลกับพระเจ้า แต่พระเยซูคริสต์ที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ได้ทรงชนะจากความตาย และพระเจ้าทรงรักเราอย่างมากมาย ก็เลยทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ สอง พระองค์ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมามาด้วยกันกับพระคริสต์ ชีวิตของเราอยู่ในพระคริสต์ก็มาจากพระคริสต์ เพราะเราได้เข้าร่วมการทรงเป็นขึ้นของพระคริสต์ ซึ่งเนื่องจากพระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เราจึงได้มีชีวิตใหม่พ้นจากความบาป สาม ทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นไปสวรรค์แล้ว ประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า ทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ได้ ด้วยพระคุณของพระองค์ในคริสตจักร และในวันสุดท้าย เมื่อเวลาเราขึ้นไปสวรรค์ ก็นั่งด้วยกันกับพระองค์ได้ นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับลูกของพระเจ้า พระเจ้าทรงสำแดงความรักยิ่งใหญ่และพระคุณของพระองค์เองในพระคริสต์ต่อไม่ว่าจะเป็นยุคนี้หรือยุคต่อๆไป เปาโลได้บอกเรื่องความรอดอีกต่อไปแล้วว่า ท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า จริงๆแล้ว พระเจ้าทรงสมควรจะพิพากษาเราเพราะความบาป และไม่ต้องทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากบาป ทั้งๆที่พระเจ้าทรงประทานทางความรอดให้แก่เราด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ เพราะพระเจ้าทรงรักเราอย่างไม่จำกัด นี่คือพระคุณของพระองค์ ดังนั้นความรอดนี้เป็นของประทาน จากพระเจ้า ความรอดของพระองค์ไม่ใช่มาจากการกระทำแต่มาจากเพียงพระคุณของพระองค์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถอวดได้เลย เพราะฉะนั้นความเชื่อที่จะสามารถได้รับความรอดได้นั้นมาจากเพียงแต่พระเจ้า ความเชื่อของเราก็มาจากพระองค์แน่นอน ไม่ใช่มาจากความรู้หรือปัญญาของตนเอง เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี แต่การทำการดีนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม ซึ่งเมื่อเวลาเราดำเนินชีวิตอยู่กับพระองค์โดยความเชื่อ พระเจ้าทรงใช้ทางชีวิตของเราเพื่อให้การทำการดีที่ได้ทรงจัดเตรียมไว้แล้วนั้นสำเร็จได้ สรุปนะครับ หนึ่ง เราทั้งหลายก็เคยดำเนินชีวิตตามทางความบาปดังกล่าวนี้ก่อนที่ได้รับเชื่อพระเยซูคริสต์เพราะเป็นคนบาป ทาสของมนุษย์ก็ชั่วร้ายมาก ก็เลยทำตามทางความบาปโดยไม่ได้รู้ สอง แต่โดยพระคุณอันอุดมเหลือล้นของพระองค์ พระเจ้าทรงประทานความรอดด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ มันไม่ใช่มาจากการกระทำ เพราะฉะนั้นคริสเตียนเราจึงถ่อมใจและขอบพระคุณพระองค์ทุกวันเวลา ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ เมื่อฉันใคร่ครวญว่าพระคุณของพระองค์ให้ชีวิตใหม่แก่ฉัน ตนประทับใจได้อย่างไร และขอบพระคุณพระองค์มากมายเพียงไร สอง อะไรที่เป็นสาเหตุที่ไม่สามารถอวดได้สำหรับความรอด ตนอธิบายเรื่องนี้ให้แก่คนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เฉพาะคนพุทธได้อย่างไร สาม ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงโปรดอวยพระพรให้พี่น้องท่านทั้งหลาย ไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ